ใครคะ นี้สวัสดีใช่ไหมคะ คนเก่าของเรานะคะที่มาร่วมกันเจริญกุศลอย่างดีนะคะณถิ่นอันประเสริฐนี้ค่ะนี่ค่ะวันนี้เราเอาผ้าดอกไม้ทองมาใช่ไหมคะแม่ส้มใช่ไหมเจ้าคะท่านเป็นดอกไม้ทองนะคะเนี่ยมาน้อมบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณมูลคันธกุฎีซึ่งเป็นกุฎีหลังแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะคะมาอยู่จำพรรษาในถิ่นอันประเสริฐนี้ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะถวายแค่บางส่วนทำไมที่ต้องถวายแค่บางส่วนเพราะถ้าถวายทั้งหมดเขาจะไม่ยอมนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะให้ถวายได้แค่นิดเดียว นะเพื่อไม่ให้บังวิวทิวทัศน์ที่สมควร ที่จะเคารพน้อมน้อมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะตัด ขอให้ท่านน้อมใจว่าเป็นการตัดอะไรนั่นเองคะแม่ ตัดวัฏฏะนะคะด้วยการกำหนดรู้ทุกข์ใช่ไหมคะ กำหนดรู้ทุกข์และก็ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งเจริญอริยมรรคมีองค์8ให้บริบูรณ์นะคะเห็นไหมคะตัดอย่างไม่มีเยื่อใยและตัดวัฏฏะให้เร็วที่สุดเมื่อมีราคะก็เข้าไปรู้ว่าราคะเหล่านี้เป็นที่ตั้งของความทุกข์นะคะ